นั่น นี่ทำกี่ไม่ได้ต่อเลสไหนนี่ดูภาพช้าอีกครั้งครับท่านผู้ชม เรียบร้อยต่อเลส
4 วินาที ก็เตรียมได้ครับสำหรับพี่น้องบั้งไฟ
28 ขึ้น 28
มาที่เต็นท์กองอำนวยการด่วน ตอนนี้มีผู้ต้องการอยากพบตัวนะครับ อะไรครับ เอาวันน้อทีนี้ ขอเสียงปรบมือให้ช่างชีพด้วยครับแต่ผลบั้งไฟหมื่นก็ดังครับเจ้านี้ เป็นทีมงานของสราชวงศ์ครับ โอ้บั้งไฟมาจากบ้านกรรมการในบ้านนี้ ให้มีนักเรียนให้บ้านกรรมการครับยโสธรเอา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะนอนยังไงก็ดูเอาครับเห็นผลงานขึ้นแล้วก็ถือว่าขึ้นได้ดี ยโสผมก็ว่ายโสตัวเนาะ ถ้าขึ้นดีก็ยิ่งกรรมการก็มีหน้ามีตาขึ้นไปอีกไง ฝาหนูเตือนครับ มารับข่าวด้วย
เมื่อหมดความหวังเห็นเขานั่งคุยใจนั้นเหตุที่นี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องดีๆไม่มีแก่เขาแล้วนะ ละมาละมาไว้มาไว้ ภาวนาดีใจ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอละไม่มีวันเลย ใส่น้อพี่น้องให้บาทเสียงเครือเนาะ หลานบ้านนำเตามาหรอกเขาไม่เห็นพี่น้องให้บาทเสียงเครือ แม้มันจะไม่สิพอมา พี่รักเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจ งฟ้า ข้าจะมาหัวใจส่งเพื่อนไปลอง ส่งเพื่อนหัวใจเป็นอิสระ ใครคนนี้นะ
ขึ้นรถเลยขึ้นรถแล้วขึ้นรถ เกี่ยวแล้วเอาไปสักก้อนกันตะมูมันเป็นนั่น
จากตัวน้ำดอกที่พักโลนะครับที่พักโล พักโลที่ราชมงคล
ไปหนามาแม่
อย่ามุกน้อยอีกทีหนึ่ง หนึ่งสองสามตัวครับไป ชาวที่ครับแอคเทวดาครับราคา 2.5 จากยโสธรครับเข้าที่ หนึ่งสองสามปล่อยครับแอคเทวดา ขอเสียงปรบมือเทวดาด้วย ตรงนี้ดอนขาด้วยพี่น้องดอนขา ผ่านทุกราคาครับแอดเทวดา เอา มาทางเดียวกันอีกแล้ว สำหรับพี่น้องอยู่ใกล้ฐานบั้งไฟแสนก็คือให้ถอยออกนิดนึงเลยพี่น้อง ดูแล้วผมไม่สบายใจ ขอสบายดีเบาได้ ก็เน้นให้ด้วย ฝั่งเล็กก็ออกมาแน่นแล้ว หงฟ้าไม่รู้ครับหงฟ้า ไหวอยู่ครับหงฟ้า ไหวอยู่ครับหงฟ้า ตัวสบายดีเดี๋ยวชี้ให้ดูครับตัวสบายดี
ของกุ้งอีสานนะครับจากศรีสะเกษอาจารย์เรนุมาศเหมสุรินทร์เป็นผู้สนับสนุน
ขอให้โชคดีผู้อีสานราคา265ครับ1 2 3ปล่อยครับ เอาแล้ว ต้องไป แล้ว เวลาครับ8 วินาที อ้าวดูด้วยดูด้วยครับอาจารย์ที่กลางก็ปกปักรักษาด้วย หางเลยพี่น้องที่มันอันตรายนี่ คือนี่แหละพี่น้องฝั่งทางบนถนนนั่นแหละที่พูดยากตรงนี้แต่ผมเตือนนิดนึงนะพี่น้อง หางก็ขึ้นมา ดูนี่ น้องใหม่เลยพี่น้องออกมาแล้วครับ KR สนุกเกอร์ ขาวจัวครับนะขาวจัว ราคา180ครับพี่น้องลุ้นก็ลุ้นไปลุ้นก็ลุ้น นะถือว่าน้องใหม่จริงครับไม่ถอดด้าม ไม่ถอดด้าม190ครับราคา แต่ถ้าข้อสี่เขาไม่ได้กลัวอยู่แล้ว
จากจังหวัดหนองคายนะครับพี่น้องอาจารย์ประมงอินทรพานิชสนับสนุน
ตั้งฐานเลยครับทีนี้ คนละบ้างคนละบ้างก็สองรอบก็หมด ประกาศให้นิดนึงครับในช่วงนี้ คือผมก็จะเน้นเรื่องความปลอดภัยมาก่อนนะพี่น้อง นะ เป็นมือใหม่จริงๆบั้งแรกถอดด้ามเลย คณะกรรมการก็กันออกห่างๆนิดนึงนะพี่น้อง 2ราคา5 4 4 5 8 52ครับราคา ขอให้โชคดีครับ2 4 4 5 8ราคา52ครับ1 2 3ปล่อยครับ1 2 3ครับลูกน้อยลอยลม4 4 5 8ก็ดูกันเพิ่มกันขวางกันเบาดีเพื่อราคา180ได้พี่น้องไม่ใช่90หรอก180บัง274ครับ4458
เอายังอยู่
คือเจ้าของบั้งไฟตันบนมาเลย1 2 3ครับต้มบนสนิท ของน้องสวัสดิ์ครับ บังต่อ180เรื่องราคา เป็น90ด้วยคนเปิดบอกมาเลย ดาวดวงใหม่ราคา38ดาวดวงใหม่ครับ1 2 3ตัวนี้เข้าไป ไม่เข้าครับดาวดวงใหม่ หรือก็จะได้ปล่อยกันไป อ้าวดูนะพี่น้องดูเด้อดูเรียบร้อยครับลุงลาวันตันหยง ขาดทางปลายหางครับ
ก่อนลุ้นจะแข้งกว่านี้เด้อ
เอาล่างลีคาบหางก่อน นะเจ้าพ่อภูลังกาครับ1 2 3ตัวนี้เข้าไป เบาได้ครับเจ้าพ่อภูลังกา น้องยุ้ยก็ประกอบตัวเรียมน้องยุ้ย บอกคนที่โสกันอยู่ข้างๆกรรมการข้างๆให้ขยับนิดนึง ลุงยนต์บอกว่าพจนาเริ่มหวังตัวได้ ตรงนี้พลิกอ้อมไปมาครับเจ้าพ่อ เรานิ่งครับให้เจ้าพ่อภูลังกาลงก่อน ครับ296ครับเจ้าพ่อภูลังกา ขอพจนาก็ยังดีอ้าวเจอาครับ คือฝั่งทางนั้นให้ถอยนะพี่น้อง นะ บอกนี่รู้เรื่องไหมพี่น้องฝั่งทางนั้นถอยออกมา
ครับบ้างเป็นบ้างใหญ่นะครับบ้างใหญ่
มันเป็นบั้งไฟมือใหม่จริงๆพี่น้อง ที่นั่งดูบุหรี่อยู่เลยไหมให้เขาออกไปครับ ไอเด็กๆก็เหมือนกันครับบอกกันด้วยครับเอา ออกมันเป็นบั้งแรกครับบั้งไฟนะ อาจารย์284ครับอพจนา เอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับอยากตายอยู่ใกล้ๆเลย มันง่ายดี ถ้าผมเป็นห่วงแล้วไม่ยินดียินร้ายกับผมนะ1 2 3เนี่ยพวกนี้เจอาร์สนุกเกอร์ ไปพี่น้อง ก็ถือว่าออกฐานได้ไม่ว่าตกแล้ว ว่ามันระเบิดครับบั้งไฟนะ มาเป็นบั้งต่อไป ก็ดูเด้อบั้งไฟถ้าฝังได้ยังไม่สายได้190นี่
414ราคา53ราคา345
บั้งไฟ141 141เข้าที่ครับ1 2 3ตรงนี้ครับไป ไฟบั้งไฟมันไฟมันก็ไม่ตายแล้วพี่น้อง คืออยากไปอยู่ใกล้ๆเลย คือพูดไม่เข้าใจพูดไม่รู้เรื่องเลยพี่น้อง คือก็ต้องดูด้วยครับดูอยู่ไกลมันก็เห็นอยู่บั้งไฟ คือจะตายมาเขาไม่ได้ไปว่าเราดีนะครับเขาสมน้ำหน้าดิ1 0โน้มตัวครับ141เปิดครับ JR สนุกเกอร์ครับ167วินาที167วินาที
บั้งต่อไปอูนา
ของไอ้ เจมบอลใหญ่ครับเจมบอล
ของภรรยา แล้วก็คุณเบญจมาศที่ลาใหม่วงเล็บหมิวสนับสนุนนะครับบั้งไฟแสนบั้งต่อไป